ผมเคยถูกหักหลังมาถึงสามครั้ง จึงเข้าใจได้ว่าทุกอย่างบนโลกล้วนแล้วเป็นแต่สิ่งหลอกลวงทั้งเพ ความโกรธของผม จะไม่มีวันดับสูญ ครั้งแรกคือเทพ ผู้ที่สร้างผมขึ้นมา ผู้ที่เป็นแม่ของผม ผู้ที่เห็นอำนาจอยู่เหนือสิ่งอื่นใด และทอดทิ้งคนไร้ประโยชน์อย่างผมไปในที่สุด สองคือมนุษย์ ครอบครัวของผม เพื่อนของผม ผู้ที่ถูกความกลัวเข้าครอบงำ และเห็นผมเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ และสามก็คือพวกเดียวกัน นกน้อยที่แม้แต่ปีกก็ยังไม่แข็งแรงมากพอ ที่ถูกควบคุมด้วยอายุขัยของชีวิต และทรยศต่อสัญญาที่เคยให้ไว้กับผม มนุษย์นั้นเชื่อใจไม่ได้ และเทพนั้น ก็ทำให้ผมเกลียดชัง ผมได้ละทิ้งทุกสิ่ง และเย้ยหยันทุกอย่างในโลกล่า <laughs> จิตใจของผมจะไม่แปดเปื้อนด้วยมลทินของทางโลกอีก และจะละทิ้งความรู้สึกต้อยต่ำเยี่ยงมนุษย์ ส่วนที่ว่างเปล่าของผม จะขาวสะอาดบริสุทธิ์เฉกเช่นยามถือกำเนิดใหม่ และถูกเติมเต็มหัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยพลังของเทพเจ้า <laughs> อย่าได้กลัวไปเลย ความเจ็บปวดมันแค่ชั่วพริบตาเท่านั้นแหละ ยุคสมัยของพวกเธอน่ะ กำลังจะจบลงแล้ว